ในกิจกรรมพระป่าโรงเรียนในวันนี้ ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว แล้วก็ฟุตบอล7คนเงินแสนอ่างทองทีมไหนสนใจครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่พระอ่างทองครับ คุณสุชินสุโก หรือว่าฮอตรินะครับจัดบอลเงินแสนอ่างทองก็ สนใจสมัครได้นะครับ
ชักชวนมา
ถือว่า
จากอาจารย์ซบ
เป็นฟุตบอลดีๆในย่านเขตจังหวัดอ่างทองชัยนาทสิงห์บุรี ลพบุรี
ที่ได้มีส่วนร่วมนะฮะเป็น การศึกษานะครับเราให้ทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนะฮะเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับ
ครับเดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับชมรม
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ฟุตบอลครู
กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ
สรรบุรีพบโคลนิ่งโชว์ FC
ย่อมดอนนะฮะก็เป็นรายการที่ทำเพื่อสังคมนะฮะเพื่อการศึกษาแล้วก็ ทุกอย่างนะฮะทำกิจกรรมอย่างนี้ทั่วประเทศนะครับ
พูดถึงทีมเราหน่อยวันนี้ฟอร์มเป็นไงบ้าง
ทีมของเรา
ก็ตอนนี
มาไม่เต็มนะฮะทีม
้
Coding Show FC มาไม่เต็ม นะก็คือ
รู้สึกว่าศิษย์เก่าวัดพร้าว
ที่มีจิตอาสาที่ ใจที่จะร่วมอยากจะทำบุญจริงๆนะครับ
แข่งไป2 แมตช์ แมตช์แรกเสมอ
ผลแพ้ชนะไม่สำคัญนะเราเน้นที่ทำบุญนะครับ
กับทีมเพื่อนพี่อ้วน
อุปสรรควันนี้เรื่องสนามเป็นไงบ้าง
แมตช์ 2 พ่ายกับทีมธนพัฒน์
เรื่องสนามนี้ อันนี้เราซ้อมมาเป็นปกติฮะ
0-1 แต่ยังมีแมตช์อีกนะครับเพราะเรามี
สนามแบบนี้เราซ้อมมาประจำ ไม่ใช่อุปสรรคเลยฮะอันนี้ชอบ
ชิง
อันนี้เข้าทางเลยฮะ
ระดับ D1 D2 แล้วก็
เอาให้กำลังใจฝ่ายจัดหน่อยให้กำลังใจฝ่ายจัดหน่อย
D3 สำหรับฟุตบอลแมตช์นี้
ให้กำลังใจฝ่ายจัดหน่อย
ครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ฝ่ายจัดการแข่งขันแล้วก็จัดการทำบุญวันนี้นะครับ
แล้วก็
ให้ทุกท่านครับมีกำลังใจ
โทนิ่งชอย FC ก็ผู้เล่นหมายเลข
แล้วก็เป็น กิจกรรมดีๆอย่างนี้ขอให้ทุกท่านนะครับจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้
22 รัง 15 บอย 8 ขวัญ
ตลอดไปนะครับ
28 เบนซ์27 ไผ่ 26 เอ
เชิญทีมเอสมาถ่ายรูป
7